ดูพูดเข้าทำอย่างกับคนอกหัก นายหญิงจันทราแซวลูกชายเล่น แต่หารู้ไม่ว่าประโยคของท่านกำลังทิ่มแทงใจคนฟังไม่น้อย เพราะมันคือเรื่องจริงที่ตะวันต้องยอมรับ ใช่ เขาอกหัก ไม่สิ เขาอกหักมานานแล้ว นานจนคิดว่าน่าจะลืมเลือนความเจ็บปวดเหล่านั้นลงได้ แต่เปล่าเลย ยิ่งลืมมันก็ยิ่งกลับจำ แต่คนที่ทำให้เขามีความรู้สึกเช่นนั้นยังคงมาวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ครั้นอยากจะไล่เด็กคนนั้นไปให้พ้นหูพ้นตา อีกความรู้สึกหนึ่งกลับคัดค้านว่าอย่าเลย พอตัดสินใจจะให้อยู่ มันก็ค้านอีกว่าทำไม แน่นอนว่าตอนนี้ข้าวปั้นกำลังทำให้เขารู้สึกสับสนจนจะกลายเป็นประสาทอยู่แล้ว เด็กบ้า เกลียดนัก ถามว่าเขาโกรธไหมกับเหตุการณ์ครั้งนั้น แน่นอนว่าเขาโกรธ แต่มันเจ็บใจมากกว่าที่ถูกทรยศหักหลัง หรือว่าแกกำลังอกหักจริงๆ นายหญิงซักถามสงสัยเมื่อลูกชายของเธอเงียบไปไม่ปฏิเสธ คงงั้นมั้งครับ อะไรของแกวะ ไอ้นั่นมั้งเนี่ย ตอบให้กระจ่างหน่อยสิ แม่ไม่เข้าใจ ตกลงยังไงกันแน่ตะวัน ก็อย่างที่แม่เดานั่นแหละ ฮะ จริงเหรอ อืม โอ้ พระเจ้า ลูกชายฉันโปรไฟล์ดีขนาดนี้ ยังอุตส่าห์มีคนมาส่งแห้วกับระกำให้กิน เหลือเชื่อจริงๆเลย ไม่คิดจะพูดให้กำลังใจลูกชายตัวเองบ้างหรือไงนายหญิง เขาส่งเสียงตัดพ้อ ทว่าไม่จริงจังนัก ก่อนจะลุกขึ้นจากตักนุ่มๆของมารดา แล้วเอนหลังพิงกับพนักโซฟาตัวยาว เขาเป็นใคร นายหญิงจันทรายังคงซักถามต่อด้วยความอยากรู้ เพราะเห็นสีหน้าเหมือนแบกโลกทั้งใบไว้ของตะวัน เมื่อเอ่ยถึงเรื่องที่น่าจะจริงอย่างที่นางคาดเดา แม่ไม่รู้จักหรอก เพราะผมไม่เคยเล่าให้แม่ฟังด้วย ก็เล่าสิพ่อคุณ ว่าแต่ใช่คนในรีสอร์ทของเราหรือเปล่ายะ ก็ประมาณนั้น โอ๊ย ตอบซะไม่เคลียร์ แบบนี้ฉันเหนื่อยที่จะเดาต่อแล้วนะ บอกมาเถอะ แม่อายุปูนนี้แล้วเล่นทายปัญหากับแกไม่ไหวหรอกนะตะวัน ปูนี้ที่ไหน ใครๆก็บอกว่าแม่ยังสวยรวมทั้งผมด้วย ภาคินหัวเราะขัน แล้วเฉไฉไปเรื่องอื่น เอาดื้อๆ แต่ใช่ว่าแม่ของเขาจะไม่รู้ทัน อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง ฉันไม่คล้อยตามแกหรอกอย่า แต่ก็ขอบใจนะ ที่ชม ขอโทษนะครับ ยังไม่ทันที่สองแม่ลูกจะได้พูดคุยกันต่อเสียงใสๆ ก็ดังขึ้นจากหน้าประตูทางเข้า ก่อนที่นายหัวผู้เป็นเจ้าบ้านจะเห็นว่าเป็นใครที่ย่างกายเข้ามาพร้อมกับแฟ้มเอกสารเล่มหนา ผมเอาเอกสารมาให้นายหัวเซ็นครับ ข้าวปั้นวางสิ่งที่ถือมาลงตรงหน้าพี่ตะวันของเขา ก่อนจะเหลือบไปเห็นหญิงสาวอีกคนที่นั่งข้างกับชายหนุ่ม แล้วก็ต้องขมวดคิ้วไม่ต่างกับอีกฝ่ายที่เหมือนกำลังครุ่นคิดอะไรบางอย่าง ก่อนจะเบิกตาโตแล้วร้องขึ้นด้วยความดีใจยกใหญ่ ตายแล้ว คุณนั่นเอง ดีใจจังเลยที่ได้เจอกันอีก สวัสดีอีกครั้งนะครับ คำทักทายของทั้งคู่ทำให้ตะวันมองหน้าแม่เขาสลับกับคนตัวเล็ก หากคนเป็นแม่กลับมาปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ แล้วเข้าประเด็นถามทันที ตกลงว่าทำงานอยู่ที่นี่เหรอจ๊ะ ใช่ครับ ผมทำงานที่รีสอร์ท ข้าวปั้นเดาว่าผู้หญิงคนนี้คงเป็นแขกของนายหัวที่มาจองห้องพัก แต่เด็กหนุ่มกำลังคาดเดาผิดไปถนัดเมื่อได้รับการแนะนำลอยๆจากคนเป็นเจ้านายอีกที นี่คุณแม่ของผม นายหญิงจันทรา เจ้าของจันทรารีสอร์ท เมื่อได้ยินดังนั้น ผู้ชายตัวเล็กจึงรีบยกมือขึ้นไหว้ท่านด้วยความนอบน้อมพร้อมสีหน้าเป็นกังวล สวัสดีครับนายหญิง ท่านรับไหว้อย่างยินดี และรู้สึกดีใจมากเมื่อได้รู้ว่าข้าวปั้นเป็นพนักงานของรีสอร์ท ไม่คิดว่าโลกมันจะกลมขนาดนี้ เพราะเธอเองยังอยากจะเจอเด็กคนนี้อีกครั้งเหมือนกัน ตอนที่เจอกัน ถ้าผมพูดอะไรเสียมารยาทออกไปต้องขอโทษด้วยนะครับนายหญิง ไม่จ้ะ ไม่เลย ฉันเสียอีกที่ต้องขอบคุณ นี่เคยเจอกันมาก่อนแล้วเหรอครับ ตะวันเอ่ยถามขึ้นบ้าง พร้อมกับส่งแฟ้มเอกสารดังกล่าวให้ข้าวปั้นรับไป หลังจากที่เซ็นชื่อเรียบร้อยแล้ว ก็เขาเป็นคนช่วยแม่จับโจรที่กระชากกระเป๋า ว่าไงนะ จะตกใจอะไรเล่าตะวัน ก็คนนี้แหละที่แม่เล่าให้แกฟัง ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งนะ ไม่งั้นคงแย่แน่ ไม่เป็นไรครับ ผมยินดี แล้วเราล่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า นายหัวเอ่ยถามคนตัวเล็ก กว่าจะรู้ตัวว่าพลั้งปากถามอะไรออกไป ด้วยความเป็นห่วงอยู่ลึกๆ ก็แก้ตัวไม่ทันแล้ว ทั้งที่ความเป็นจริง เขาไม่ควรไปถามหรือแสดงความห่วงใยต่อเด็กนี่ด้วยซ้ำ หากแต่นั่นก็ทำเอาคนฟังมองเขาด้วยความแปลกใจ แต่ก็รู้สึกดีไม่น้อย ที่ตะวันยังคงไม่ใจร้ายเกินไปนัก ที่อาจจะเห็นเขาเป็นเพียงอากาศธาตุเหมือนวันแรกๆ เปล่าครับ บทสนทนาของผู้ชายสองคนกำลังตกอยู่ในสายตาของผู้หญิงเพียงคนเดียว ที่ลอบสังเกตการณ์อยู่เงียบๆ ข้าวปั้นบอกตัวเองเป็นพนักงานของรีสอร์ทที่นี่ แต่ทำไมลูกชายของเธอทำเหมือนรู้จักอีกฝ่ายมานาน ถ้าอย่างนั้นเพื่อเป็นการตอบแทน เย็นนี้ทานข้าวด้วยกันสักมื้อนะ นายหญิงจันทราถือโอกาสเอ่ยชวนเด็กหนุ่มรับประทานอาหารเสียด้วยเลย เอ่อ ผมเกรงว่า ข้าวปั้นเหลือบมองไปยังตะวันที่ตีสีหน้าเรียบเฉยและหันไปมองทางอื่น หากเสียงลอยๆดังขึ้นว่า เขาคงไม่อยากทานข้าวกับเรามั้ง เอ๊ะ ตะวัน เขายังไม่ทันตอบเลย แกนี่ขัดใจแม่จริงๆ ก็ถ้าเขาอยากทานจริงๆ ก็คงไม่ต้องคิดอะไรนักหนาหรอก ตะวันหันมามองหน้าใสๆของคนตัวเล็ก แล้วส่งรอยยิ้มหยันๆ ตกลงครับนายหญิง ในที่สุดข้าวปั้นก็ตัดสินใจตอบตกลงคำชวน อยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมจ๊ะ แล้วแต่นายหญิงนะครับ ผมยังไงก็ได้ เด็กหนุ่มตอบอย่างเกรงใจ เรื่องที่ช่วยนายหญิงเมื่อบ่าย เขาไม่คิดอยากได้อะไรเป็นการตอบแทน แต่ถ้าปฏิเสธคำเอ่ยชวนของผู้ใหญ่ ก็ดูจะเสียมารยาทเกินไป ไหนจะยังทำงานอยู่กับท่านที่นี่ด้วย แถมท่านยังดูเป็นคนใจดีมีเมตตาเสียอีก ทั้งที่ไม่รู้ว่าตนได้เคยทำให้ลูกชายของท่านเสียใจมากมายแค่ไหนในอดีต และถ้ารู้เขาจะทำยังไง จะเกลียดเขาเหมือนที่พี่ตะวันกำลังเกลียดอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นเราเจอกันตอนหกโมงเย็นนะ ได้ครับ ผมขอตัวเอางานไปให้พี่พลอยใสก่อนนะครับ นายหญิงจันทราพยักหน้าเป็นเชิงอนุญาต และเมื่อคนร่างบางถอยกลับไปแล้ว ท่านจึงกลับมาเล่นงานพ่อลูกชายตัวดี ด้วยความตีเพี้ยเข้าที่ท่อนแขน ตะวัน แกนี่ยังไง เขาเกือบจะไม่ทานข้าวกับแม่แล้วไหมล่ะ ทำไมไปพูดอย่างนั้นกับน้องเขา แม่ยังไม่รู้จักเขาดีพอต่างหาก อ๋อ งั้นแสดงว่าแกรู้จักเขาดีกว่าแม่งั้นสิ ประโยคนั้นเหมือนพูดแทงใจดำอีกฝ่ายเข้าให้อย่างจัง แต่ตะวันก็แซงกลบเกลื่อนด้วยการถามแม่ของเขาออกไป หมายความว่ายังไง สายตาแกมันฟ้อง แม่ดูออกขนาดนั้นเชียวหรอครับ หึ น้อยไปสิยะ แต่จะว่าไปนะ เขาก็น่ารักเหมือนกันนะ ว่าไหมล่ะ น่ารักหรือหน้าเงินก็ไม่รู้นะ ผมบอกแล้วไง ว่าแม่ยังไม่รู้จักเขาดีพอ คำพูดของลูกชายทำให้นายหญิงจันทราต้องขมวดคิ้วครุ่นคิด ลูกชายเธอพูดว่าเด็กเมื่อกี้หน้าเงิน มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็ตอนที่เธอยื่นเงินให้จำนวนหนึ่งหมื่นบาทนั้น ถือเป็นค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ไม่เป็นไรครับ เอ้า ทำไมล่ะ ถ้าไม่ได้คุณ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ตกใจแทบแย่ ตอนที่ถูกกระชากกระเป๋า รับไปเถอะนะ ฉันเต็มใจให้ แต่ผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ บางทีคุณอาจจะต้องใช้มันก็ได้นะ เงินตั้งเยอะ คุณเก็บไว้เถอะ ขอตัวนะครับ หน้าเงินยังไงของไอ้ตะวันมันวะ เงินมากองอยู่ตรงหน้าเด็กคนนั้นยังไม่รับไว้เลย ไม่น่าจะใช่นะ แม่ว่าดูเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างดีนี่นา ทำไม มีเรื่องอะไรเข้าใจผิดกันอย่างนั้นหรอ ดูเหมือนแกโกรธอะไรเขามาสักสิบชาติเศษยังไงอย่างนั้นแหละ นายหญิงจันทราเริ่มตั้งข้อสงสัย ก่อนจะนึกไปถึงเรื่องที่คุยกับลูกชายค้างคาเอาไว้ก่อนหน้า นี่อย่าบอกนะว่าเป็นคนเดียวกับที่ทำแกอกหักหรอ การที่ไม่ตอบคำถามนั้นของมารดา แต่แววตาเย็นชาและสีหน้าบอกบุญไม่รับ เช่นนั้นพอจะทำให้คนที่เป็นแม่รู้ทันก่อนที่ท่านจะบีบไหล่ลูกชายเบาๆ เฮ้ย ตะวัน ทำไมไม่พูดกันดีๆ เท่าที่ดูเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรเลยนะ แกยังรักเขาอยู่หรือเปล่า มันจบไปนานแล้ว นานจนผมคิดว่ามันไม่มีทางที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้ ไม่มีทาง ไม่มีทางเป็นไปได้ ตะวันเอ่ยด้วยน้ำเสียงเจือความเจ็บปวดช้ำจนคนฟังรู้สึกได้ แล้วแกก็มานั่งทุกข์ใจอยู่อย่างนี้นี่นะ มันจะได้ประโยชน์อะไร แล้วแม่จะให้ผมหัวเราะหรือไง เฮ้อ แกนี่นะ ทำตัวเหมือนพระเอกในนิยายเข้าไปทุกที ภายนอกดูเย็นชาแต่ข้างในโอดเอนอ่อนไหว อีกสักพักก็คงต้องมานั่งง้อกันไปง้อกันมา แล้วก็จบบริบูรณ์ยังไงงั้นหรอ เฮ้ย คิดมาแล้วมันน้ำเน่าชะมัดเลย เออ แต่รู้อะไรไหม ก็เพราะไอ้ความน้ำเน่านี้แหละ ที่ทำให้ตอนจบมัน happy ending นี่ชีวิตจริงนะแม่ ไม่ใช่ในนิยายสักหน่อย แล้วที่เป็นอยู่นี่มันเท่กว่าในนิยายตรงไหนวะ นั่งดราม่าจนเสียหมดม่านายหัวของจันทรารีสอร์ทเลยลูกชายฉัน จะบอกอะไรให้นะ ถ้ามัวจมอยู่กับอดีตแบบนี้ ชีวิตเราไม่รู้จะมีความสุขได้ยังไง แล้วมันก็ไม่ถูกต้องนักหรอกนะ ที่เราจะต้องไปตั้งเงื่อนไขแบบนั้นกับชีวิต ปัจจุบันต่างหากที่เราควรจะมอง เข้าใจหรือเปล่านายหัว นายหญิงจันทราเอ่ยจบก็คว้ากระเป๋ามาถือไว้กับตัว แม่จะไปทำสปาหน่อยนะ เจอกันมื้อค่ำ แล้วอย่ามัวดราม่านานนักล่ะ พ่อพระเอก คลิปนี้อาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนักนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะการห่างหายจากการทำนิยายไปค่อนข้างที่จะนานพอสมควรนะคะ ก็คือนานนานมากๆนะคะ แต่ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ กลับมาแล้วจริงๆค่ะ จะไม่ขอสัญญาค่ะ แต่จะขอลงคลิปให้ทุกคนได้ดูบ่อยๆนะคะ